พี่ผิดอะไรอ่ะพี่เชื่อ
เปิดไลฟ์แล้วเรียบร้อย
เอา
หนูเปิดไลฟ์แล้วพี่ เราจะมาอยู่ในไลฟ์ด้วยกันถึงมันจะไม่ได้ยินเสียง Discord ก็ตามเถอะ
ยังไงอะ
<laughs> เออแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย บ๊ายบายครับ เดี๋ยว stream alone ดีกว่า มาทุกคน นีโม่เพิ่งจะเปิดไลฟ์นะ วันนี้ story ก็ไม่มีอะไรมาก เล่นชิวๆ ตามแต่เราอยากเล่น เฮ้ยจะชื่อ Discord ว่านีโม่ทำไม <laughs> อืมไลฟ์ห้ามเข้า เย้ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณ เอ็กซ์ ดี หนึ่งหนึ่งสองหกครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนะ ขอเคลียร์จอก่อน ไม่ไหวแล้วนะ โอเค เอา What the hell อ๋อนี่ไง สะอาดขึ้นเยอะเลย สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ นี่ครับคุณโอโอโอสี่ตัว สวัสดีทุกคนเลยนะคะ กินข้าวต่อแป๊บหนึ่ง ยังไม่ได้กินข้าวอิ่มเลย อืมเอาค่อยกินอีกแล้วแหละไม่เป็นไร แก้วมังกรก่อนสักนิดหน่อย อืม แบบว่า บ่มีหยังดอก <coughs> อืม อะไรฟะเนี่ย อะไรฟะเนี่ย อืม เจ็บปากว่ะเหงือกอักเสบ โคตรเจ็บเลย อืม สวัสดีคนดูด้วยนะคะ กินแก้วมังกรอยู่เลยโทษที เฮ้ย ทำไมมันกลับด้านวะ เอฟ สี่ ไปเลย นั่งทำอะไรวะ ไอ้ไอ้นี่นั่งทำอะไรวะ <laughs> ว่าจะว่าจะลุกไปได้แล้วหน่อยอ่ะแบบว่าแป๊บนึงนะเฉียดอืมคุณน้องสาวอยู่ตรงนี้วันนี้เราไม่รีบวันนี้เราชิวๆเลยทุกคนเราเล่นแบบชิวๆไปเลย story ไม่ไม่ตึงนะวันนี้หรืออาจจะบอกให้ว่าเล่นสดๆไม่มี story มารับรองอะไรทั้งสิ้นโอ้โหวันนี้อาจจะโบสักหน่อยไม่ใช่สักหน่อยก็เยอะอยู่มันเหงาอ่ะ เอฟ สี่ ไปทั่วมั่วไปที่ไปไม่ใช่เห็นหรือยังเนี่ยเห็นหรือยังเราเขาเปิดไลฟ์อยู่ทุกคนเราวันนี้เขาเปิดไลฟ์อยู่แป๊บนึงนั่งเงียบแบบนี้แสดงว่ากำลังเปิดไลฟ์โอ๊ยเหงาอ่ะปีนไปด้วย <coughs> อะไรนะตัวโตแล้วเท่มากครับสวัสดีครับสวัสดีคุณมีก็อดกาแล็กซี่แล้วก็คุณแคทมิวทีคิวด้วยนะคะไม่เจอกันนานเลยใช่น้องโตแล้วน้องเท่มากเลยทุกคนทุกคนเห็นคอมมิชชั่นที่โพสต์ชุมชนของใน YouTube ของนีโม่ยังคอมมิชชั่นน่ารักมากเลยเป็นผลงานของคุณมิ้นเองนะครับโหอะไรติดอยู่บนหัว <laughs> พิกเซลสีมันไปติดอยู่บนหัวได้ไงฮัลโหลไปแก้ skin มาแล้วพลาดแน่เลยใครที่อยากส่ง fan art ก็สามารถส่งได้ที่ Discord Community ของ Nemo นะคะ ลิงก์อยู่หน้า <coughs> หน้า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 ช่องของ Nemo เอง มัดกดไปได้เลยหรือใต้ description ก็มีนะคะ น่ารักจริงครับ ใช่ น่ารัก Nemo จะแบบทำให้น้องเท่ๆหล่อๆไงออกมาอย่างนี้ ไงออกมาหน้าตาน่ารักว่ะโอ้โห โนตมเอ้ย ไม่ใช่ เฮ้ย มอง เอฟ หก ก็ได้วะ เอฟ หก ไปเลย คิดว่าจำไม่ได้แล้วซะอีกหาหายไปนานเลย โห นีโม่เนี่ยจะจำคนดูในช่องตัวเองไม่ได้ ถ้าคอมเมนต์มาจำได้แน่ จำได้ทุกคนแน่จำได้ทุกคนเลยค่ะ สวัสดีคนดูห้าคนด้วยนะคะใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดไลค์กดแชร์นีโม่ด้วยนะโอ้ยเฮียตกใจ
อรุณสวัสดิ์เมล่า
อืมอารมณ์สว่าง
ตื่นแล้วเหรอ
ก็นั่งอยู่เนี่ยก็ตื่นแล้วสิ
<laughs> ตื่นเลยเหมือนกันฮะ
ถามแปลกๆ อืมมีอะไรจะให้ด้วย
อืมอะไรเหรอเป็นไงนะ
<coughs> ตาสว่างเลย <coughs> วินั่งท่าดีมันไม่น่ารัก แล้วเพราะว่าสวัสดีครับมาใหม่ครับมาใหม่เหรอ จำได้ทุกคนอย่าเนียนอย่าเนียนเป็นเด็กใหม่นะทุกคน นี่ว่าจำได้ทุกคนนะ หางเท่ขึ้นด้วยใช่ มีไฟโดนล้อว่าอะไรรู้ไหมลิซาดอนอะ <laughs> เวลาโดนล้อว่าเป็นลิซาดอนเองอะ แย่จัดเลย เหมือนลิซาดอนตรงไหนอะ ทุกคนว่าเหมือนลิซาดอนไหม ใครตอบว่าเหมือนเนี่ยมันนิโมโกรธนะ <laughs> โคตรแย่
อ้าวน้องมาตอนไหนอะ
อ่ะ
อ่ะน้องมันไปไหนอะ
ก็อยู่นานแล้วนะเขานอนกับข้าด้วย
เหรอ
ใช่
เออ
<coughs> ว่าหาเสียงไม่เจอ
เดี๋ยวฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยฉัน โดนถีบตกเตียงหรืออะไรเตียงไข่ตะไบหรือ
นายไม่สนใจน้องนายไง
โอ้โหอันนั้นฉันไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ติดอีกโลติดอีกโล เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครโดนเลยมาหนึ่งร้อยบาทอ่ะ
น้องฉันไปไหนอะ
โอ้โห ขอบคุณมากเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบาทมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะคะ ใครนะใครโดเนทมานะเมื่อกี้อ่ะ ฮะนิโมนิโมไม่ได้ฟังชื่อแป๊บนึงนะ cover พี่เขา <laughs> เดี๋ยวพี่ปันโอ้โห หนึ่งร้อยบาทเลยเหรอ ยี่สิบบาทก็ได้ โคตรโม โมอะไรโมอะไรฮัลโหล
ไปเลยไหม
บูลลี่ได้เป๊ะมาก ฮ่าฮ่าฮ่าใช่อืม โอ้ย ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบาทนะคะถึงจะเป็นพี่มันก็ตามเถอะแต่หนูขอบคุณมากเลยนะคะ
อืมเขี่ยเข็ดไฟอ่ะเออ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เออ
โอ้โห
เอ้ย
รู้สึก รู้สึกว่าต้องไปโลกหน้าซะ <laughs> อืมอืม อืม <laughs> กูไปแล้ว
ไม่ทราบ
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ยใครเอามาอีกแล้วอ่ะ อีกแล้วพี่ ยี่สิบบาทโอ้ขอบคุณนะคะ อืมขอบคุณนะคะ จริงๆร้อยหนึ่งก็พอแล้วพี่ร้อยหนึ่งรอบเดียวก็พอแล้ว โอ้พี่เสียมากเลยอะ
มามาตรงนี้ไม่ชินเลยวะ
ป๋าคะป๋าคะ ฮะอะไรนะ อะไรนะ
มาตรงนี้มันก็ชินเลย
ปิจิเดอร์ไม่ไหววะ โอ้โห คือตาข้ากระตุกมากเลยอันนี้ใครวะเนี่ย
โอ้โห
น้องไอเตี้ย
ฮะ
ใครวะเนี่ย
จำกันได้บ่
จำได้ที อืมอืม อืมแบบนี้จำได้เลย
เป็นตัวอะไรไปแล้วเนี่ย
อ๋อเปล่าแค่วิวัฒนาการอะแต่แค่นิสัยเหมือนเดิมแหละวิวัฒนาการเริ่มเริ่มจะได้พลังไคจูกลับมาละ
โอเคครับบายบายครับพี่
อ๋อดีใจเลย
อ่า
เปลี่ยนไปเยอะเออ
อ้าวผิดคน ผิดตัว
อืม
นี่เขาจะทำค่ะ
เว้ยหน้าไคลีนี่
ฮะ
ไคลีอยู่ข้างหน้าไม่ได้เจอนานแล้ว
ใช่ไปทักทายหน่อยไหมอ่ะ
ได้
<coughs> หาไม่เจอว่ะหาเสียงไม่เจอ
แน่นอนจะไปไหนวะชิบหายแล้วเนาะ
น้องเจ้าหายไปไหนวะเออ
มาจากนอกโลกนะ
เอ๊ะเดี๋ยวนะนี่มัน สวัสดีท่านลุง
โอ้ยหวัดดีหลานเลย
ทำไม
ลุงนี่เตี้ยจังเลยอะ
ไอ้เจอมายัง
ว่าแต่ใครดิ
เจ้าก็ไปอยู่กับผัวเจ้าเถอะ
อืม
ฮะ
ใช่ไปเขตน้ำแล้วอะ
อืม
เจ้าก็ไปอยู่กับสามีเจ้าเถอะ ไม่เป็นไรหรอกนะเมล่า
สามีอะไรค่ะ
เนาะ
โอ้
ฉันโตแล้วนะ ยังเด็กอยู่เลย
ทำอะไร
เฮ้ย นี่เมื่อกี้ลุงข้าบอกว่าให้ข้าไปอยู่กับสามีข้าด้วยอะ
อ้าว หึ
หืม
สามีไหนครับ
ไม่รู้อะ
นาย
อืม ยังไงชื่อเกิน
หมายถึงแหละนายมีอะไรที่มาหาฉันนะ
ไม่มีนะผมเห็นคุณผมเลยวิ่งมา
อ๋ออืมก็ต้องมีอะไรสิ
มาทักทายเฉยๆนะ
อ๋องั้นก็ ยินดีตอนเช้าครับ
ครับ
อืม ใครพูดนะอ๋อพูด
ผมคุยกับทุกคน หลายคนเลยแต่ว่า ผมเรียกชื่อของทุกคนเลยแต่ไม่มีใครเรียกชื่อผมแล้วนะ
น้องเจ้า
อ่า
ทำไมกันนะ
ชื่ออะไรอ่ะ
เคนครับเคนแค่ในจริง
อืม เคน
อืม เคน
เออเคน
เคน
ว่าไง
แล้วนะแล้วมังกรสีขาวแต่นั้นใครเหรอ
เอ่อตัวไหนเหรอ
บนต้นไม้นะ
ไม่รู้น่ะลองไปคุยดูสิ
บอกทีว่าไม่ใช่พึ่งนวลนะ
เพิ่งนวล
บอกฉัน
อาจจะใช่
เวอร์ชันเด็กเหรอ
อ่ะอ่ะอ่ะหนึ่งนะ
มามีตูไปไหนอ่ะ อุ้ย ขโมย
ไม่ใช่
หืม
เป็นแค่มังกรครับสายพันธุ์อื่นไม่ใช่เพลิงไม่ใช่เพลิง
อ๋อ
แค่เหมือนใช่
บ้านตัวไม่ค่ะแต่ว่า อืมตัวนั้นไม่ทัน
เอ้าสวัสดี
น่าจะน่าจะรอดพอดี น่าจะรอดมา นี้พอดีเลย
ทำไม
บ้านเก่าบ้านเก่าเขาไม่ได้ใช้แล้วอะ ไม่มาใช้
ไอ้บ้านหลังสิบสองไม่ใช้เหรอ
ใช้ใช้อยู่ไม่ใช่เหรอใช้เห็น
ไม่รู้น่ะ ล่าสุดไปนอนบ้านแฮม แฮมสเตอร์แล้วนะ
เออเออเขาไม่อยู่
อืมน่าจะใช่หมอเลยตอนแรกเนี่ย
ข้ามีคำถามคำถามหนึ่ง
ว่า
โอ้ยไม่แตก
ว่ายังไง
อ่าช่างช่างเถอะ
ว่ายังไง
อะไรนะ
คนอานะ
ฝนตก
ตกเหมือนกันเนี่ยเมื่อกี้
อืม
อ่าข้ามีคำถามหนึ่ง
ว่า
ถามว่า
ไงโอเว่นเข้าไปอยู่ในนั้นได้
ฮะ
ไหน
เขามุดไง
โอ้
เขามุดมุดเข้าไปข้างใน
เฮ้ย
แล้วแต่เขาเลือกเขามุดได้ไง
อยู่ค่ะ
มุดได้เลย
ไหมนะ
เข้ายังไง
ฉันตัวใหญ่นะฉันจะเข้ายังไงก่อน ว้า
เดี๋ยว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 
ออกไม่ได้
เกินเออ
เฮ้ยพี่จะอุ้มสิ
น่าจะบ้านพังบ้านหายแน่นอน
ไม่ได้อะ
คนอาปรับ
เข้าไปไม่ได้
ขนาดได้ไม่ใช่เหรอคุณอาไม่ไม่ไม่เข้าไป
ชน
อ๋อ
อ้า
ฮะ
อ้า
เฮ้ย
อย่า
เอ้ยจริงจริงจริงเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปจัน
โอเคโทษที
อย่ารับข้า
อืม เจ็บหรือเปล่า เจ็บหรือเปล่า
เจ็บแล้วเจ็บแล้วทำไมอ่ะปล่อยข้าโอ้โอ้เพื่อนโอ้โอ้โอ้ ดูทำลายข้าโอ้
เอ่
โอ้โห
เฮ้ย
อ
อะไรมันจะ
นิ่งไว้ทุกคน
นิ่งไว้
ไม
นิ่งไว้
นิ่ง่นิ่ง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 ไว้นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้
นะ อ่า
โอเคกลับมาแล้ว
ไอ้จิต
กลับมาต่อ
โลกไม่อำนวยให้กับที่คนว่ะ
ทำอะไรเนี่ย อืม
โอ้ย
คือคือ
ฮะ
คือจะไหวไหมอะเมื่อกี้ท่านอนแปลกมากเลย
เอาก็แค่แค่นอนพักไปงีบนึงเฉยๆนะ
อ๋อ แต่ท่านอนเมื่อกี้ดูท่าจะไม่สบายตัวมากๆเลยนะ
เฮ้ยสบายตัวดีออกนะครับ
โอ้
ข้าไม่เห็นอะไรนะข้าไม่เห็นอะไรเต็มที่เลย
อะไรเหรอ
อ่ะ
อืม อืมไม่เห็นอะไรละไอ้เตี้ยนั่นมันเพ้อน่ะ
อ๋อ
อ่าฉลามสีขาวใช่ไหม
คิดไปเอง
อ๋อนี่เป็นญาติกับสองตัวนั้นหรือเปล่าอ่ะ สีดำสีฟ้า
มี มันมีเมกาโลดอนสองตัวแล้วตอนเนี้ยข้าข้าขอบอกขอ
เออ สามตัวแล้วตอนเนี้ย
ฮะสามแล้วเหรอ